เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการสาระ Solo Leveling ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยหัวข้อคอนเทนต์ที่หลายคนต่างกำลังสงสัย และยังมีการพูดคุยกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ถูกเอาไปทำเป็นมีมล้อเหมือนกันนะครับนั่นก็คือทำไมเจ้าเบเนี่ยมันลำเอียงจังเลยวะมันไม่ฆ่า hunter ทีมเกาหลีเลยอ่ะอาจจะมีตายบ้างคนหนึ่งนั่นคือมินบยองกู แต่ว่ากลับกันทางฝั่ง hunter ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหเอะอะก็โจมตีแต่หัวเอะอะโจมตีแต่หัว ซึ่งประเด็นดราม่าตัวนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้อีกแล้ว Dice Destiny มึงเป็นตัวก่อปะเนี่ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่กูครับเพราะว่าประเด็นดราม่าตัวนี้มีมานานแล้ว แล้วมันก็ค่อนข้าง worldwide มากๆเลยครับเป็นประเด็นที่คนพูดและถกเถียงกันมานานแล้วครับและถ้าเกิดมันเป็นจากผมจริงๆเนี่ยผมคงมานั่งขิงกับทุกคนไปแล้วแหละครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอาจารย์เลือกที่จะออกมาตอบคำถามนี้แล้วครับเข้าใจใช่ปะคือกูไม่ได้มี Impact ขนาดให้อาจารย์ผู้แต่งเคลื่อนไหวได้ขนาดนั้นเพราะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เนี่ยตัวอาจารย์ชู่กงผู้แต่งเรื่อง Solo Leveling นะครับได้ออกมาตอบคำถามให้แฟนๆหายสงสัยกันแล้วครับถึงแม้การตอบคำถามของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เลือกจะตอบคำถามแค่ไม่กี่คนแล้วก็เป็นเพียงแค่กลุ่มเล็กๆเท่านั้นแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ทำให้หลายคนหายสงสัยกันได้สักทีครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับว่าต่อให้ถึงแม้ตัวอาจารย์จะออกมาตอบคำถามในข้อนี้แล้วก็จริงแต่มันก็ย่อมมีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งตัวผมเนี่ยอยู่ฝั่งที่เห็นด้วยเพราะผมว่าเหตุผลของอาจารย์อ่ะมันค่อนข้างมีหลักฐาน support ถ้าเราใช้ตัวนิยายมาอ้างอิงนะครับแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำออกเป็น2ช่วงให้ก็แล้วกันนะครับช่วงแรกเนี่ยคือการตอบคำถามจากอาจารย์ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่เป็น fact เลยกับช่วงที่2เดี๋ยวเราจะมานั่งดูเหตุผลกันครับว่าคนที่เห็นด้วยเนี่ยเขาคิดยังไงส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาคิดยังไงนะครับซึ่งก่อนไปรับชมคลิปกันนั้นก็อย่างเช่นเคยครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตบางส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ติดตามเรื่อง Solo Leveling มาเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าหนึ่งในดราม่าสำคัญหรือดราม่าใหญ่ๆของเรื่องนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการที่ตัวอาจารย์ชู่กงหรือผู้แต่งของเรื่องนะครับถูกกล่าวหาว่ามีการเขียนแอบเหยียดใช้คำว่าแอบเหยียดนะเพราะว่าไม่ได้เขียนแบบเหยียดตรงๆกับประเทศญี่ปุ่นโดยผ่านการที่ให้ hunter ญี่ปุ่นเนี่ยที่เหมือนจะเก่งตายง่ายหรือไม่ก็ให้ประเทศของเขาเนี่ยเคยเกือบล่มสลายหรือในช่วงต่อสู้ศึกสุดท้ายเนี่ยก็เลือกที่จะต่อสู้ใกล้เคียงกับประเทศญี่ปุ่นซึ่งผมเคยทำเนื้อหาในส่วนนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปตามดูกันได้นะและแน่นอนครับว่าเมื่อดราม่ามาระอุขนาดนี้เนี่ยตัวอาจารย์ชูกงก็เลยออกมาโพสต์ในกระทู้ส่วนตัวของตัวเองนะครับแต่กระทู้ของอาจารย์เนี่ยแอบแปลกนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์โพสต์เดี๋ยวก็ปิดส่วนตัวสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากคอมเมนต์นึงมั้งครับที่ตัวอาจารย์เคยบอกไว้ว่าจริงๆเนี่ยเขามีข่าวดีอยากประกาศให้กับพวกเรารู้มากเลยเว้ยซึ่งข่าวดีนั้นเนี่ยมันจะถูกประกาศกลางปีนี้เนี่ยแหละผมเดานะอันนี้ผมเดาว่าน่าอาจจะเป็นเนื้อหาของซีซั่นที่3ก็ได้หรือไม่ในที่สุด side story พิเศษที่ตัวอาจารย์เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณต้นปีมั้งครับอาจารย์บอกว่าตอนนี้อาจารย์ได้ไฟเขียวถูกอนุมัติเรียบร้อยแล้วกับเนื้อเรื่องพิเศษของ2ตัวละครที่แบบเป็นที่นิยมในเรื่อง Solo Leveling และคนขอเข้ามาเยอะนั่นคือตัวอีกริดแล้วก็ตัวแอสปอนนั่นเองครับ ของอีกิจเนี่ยอาจารย์พูดคร่าวๆว่าน่าจะเป็นตั้งแต่ตอนยังไม่เป็นทหารเงาซะด้วยซ้ำคือไม่แน่บางที side story ของ2คนนี้เนี่ยน่าจะได้เตรียม on air อย่างเป็นทางการซึ่งผมคิดว่าข่าวดีจริงๆเนี่ยมันน่าจะมีอยู่แค่2ข่าวนี้เท่านั้นนะไม่ซีซั่นที่3ก็ side story ของอีกิจกับแอสบอลเนี่ยเตรียม on air ให้กับพวกเราได้อ่านอ่ะซึ่งตัวอาจารย์ได้พูดไว้วันนี้แบบกูเหมือนอกจะแตกตายอยู่แล้วกูอยากจะพูดแต่กูพูดไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งในบรรดากระทู้ทั้งหมดที่ตัวอาจารย์ตั้งเนี่ยจะมีกระทู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเจ้าเบครับอาจารย์เนี่ยได้ออกมาตอบความสงสัยครับว่าทำไมเจ้าเบถึงไม่จัดการกับ hunter ทีมเกาหลีอาจารย์ได้บอกว่าถ้าจะให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับเขาอาจจะตั้งคำนิยามขึ้นมาคำหนึ่งนั่นคือการเด็ดปีกแมลงปอซึ่งถ้าสมมติเพื่อนๆไม่เข้าใจความหมายเนี่ยก็คือเหมือนถ้าแมลงปอมันต้องใช้ปีกบินเด็ดปีกมันก็บินไม่ได้ใช่ป่ะหรือเราอาจจะอ้างอิงจากนกก็ได้ครับแบบถ้าสมมติสัตว์ตัวนั้นอ่ะมันต้องใช้ตรงนี้เป็นความสามารถอ่ะเราก็จะทำการเอาความสามารถนั้นของมันออกพูดง่ายคือเป็นการทรมานนั่นเองและใช่ครับตัวอาจารย์บอกว่าเหตุผลที่เบยังไม่ฆ่าทีมเกาหลีเพราะว่าเบเนี่ยอยากทรมานทีมเกาหลีให้มากที่สุดสาเหตุก็เพราะว่าพวกทีมเกาหลีทำเรื่องร้ายแรงที่ตัวเบไม่สามารถให้อภัยได้นั่นคือการที่พวกมันฆ่าราชินีหรือแม่ของเบนั่นเองครับเบจึงตั้งใจที่จะทำให้พวกทีมเกาหลีเนี่ยตายอย่างทรมานมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยไม่มีความเมตตาใดๆทั้งสิ้นและถ้าถามว่าเบรู้ได้ไงว่าทีมเกาหลีเป็นคนฆ่าผมว่ามันก็สมเหตุสมผลนะครับกับการที่ตัวอนิเมะมีการเปลี่ยนเนื้อหาซึ่งผมเคยพูดไปในคลิปอนิเมะปะทะมังงะของตอนนั้นแล้วนะครับกับฉากที่เบเดินไปกินตัวราชินีมดแล้วเหมือนได้รับความทรงจำมาถึงแม้ในตัวอนิเมะมันจะไม่มีการเฉลยอย่างชัดเจนแต่ว่าเวลาตัวเบมันกินใครไปมันจะได้รับความสามารถพลังเวทรวมไปถึงความทรงจำบางส่วนมาด้วยครับนั่นเลยเป็นเหตุผลที่มันแบบ make sense มากๆเลยที่ว่าทำไมเจ้าเบถึงเลือกเปิดน้องชาแฮอินก่อนเพราะน้องชาแฮอินเนี่ยเป็นคนตัดหัวแม่ของมันนั่นเองนะครับโดยตัวอาจารย์ชูกงเนี่ยยังบอกอีกว่าถ้าเกิดตอนนั้นตัวจินอูไม่โผล่ไปที่นั่นพวกทีมเกาหลีจะถูกทรมานจนตายแน่นอนและมันจะไม่จบแต่เพียงแค่นั้นนะครับเพราะเบจะรีบตรงมายังประเทศเกาหลีเพื่อทำการกวาดล้างทุกคนอารมณ์เหมือนว่าแบบเผ่าพันธุ์มึงเป็นคนฆ่าแม่กูนะเพราะงั้นเผ่าพันธุ์มึงเองก็ต้องสูญสิ้นไปเหมือนกันซึ่งนี่คือสิ่งที่ตัวอาจารย์ชูกงบอกนะครับและตัวอาจารย์ชูกงเนี่ยยังมีการขยายความเพิ่มเติมด้วยว่าเหตุผลที่มีตัวมินบยองกูตายคนเดียวในทีมเกาหลีเนี่ยนั่นก็เพราะว่าเจ้าเบอยากได้รับข้อมูลมาเฉยๆครับคือตัวอาจารย์บอกชัดเจนเลยว่าเหตุผลที่เบกินบยองกูไม่ใช่เพราะว่ามันรู้สึกรำคาญที่บยองกูนั่งไล่ฮิวให้กับทีมเกาหลีหรือไม่ใช่เพราะว่ามันต้องการความสามารถในการรักษาของมินบยองกูแต่มันต้องการสิ่งที่จะทำให้ตัวมันนะครับสามารถสื่อสารกับศัตรูของมันได้พูดง่ายๆคือมันต้องการภาษาเกาหลีนั่นเองครับและการที่มันเลือกกินบยองกูไปเนี่ยก็ทำให้มันได้ภาษาเกาหลีและข้อมูลต่างๆมาที่จะนำไปสู่การกวาดล้างพวกเกาหลีตามที่ตัวอาจารย์ชูกงได้บอกไว้ตอนแรกครับว่าถ้าเกิดจินอูไม่โผล่มาหรือในจักรวาลนั้นไม่มีจินอูอยู่เนี่ยประเทศเกาหลีก็อาจจะถูกลบออกไปจากแผนที่โลกอะไรประมาณนั้นครับซึ่งนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ตัวอาจารย์ชูกงได้ออกมาตอบคำถามให้กับแฟนๆในกระทู้ส่วนตัวของตนนะครับแต่ว่ามันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะเพราะว่าก็มีบางคนเนี่ยถามข้อมูลบางส่วนไปเหมือนกันเช่นตัวเบเนี่ยได้กินโกโตริวจิไปหรือเปล่าและถ้าเบกินโกโตริวจิไปเขาจะเก่งขึ้นไหมซึ่งตัวอาจารย์ชูกงก็ได้ตอบไว้ว่าการที่เบกินคนที่มีความสามารถระดับ10มันไม่ได้หมายความว่าตัวเบเนี่ยจะรับความสามารถระดับ10มาเลยเบอาจจะรับพลังมา 0.1 หรือ 0.001 แต่ถึงอย่างนั้นแล้วตัวอาจารย์ชูกงก็ยังบอกเพิ่มเติมไว้อีกนะครับว่าตัวเบเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ความสามารถของโกโตริวจิเลยเนื่องจากความสามารถของเบนั้นมันเหนือกว่าโกโตริวจิอยู่แล้วครับและก็อีกหนึ่งคำถามคาใจนะครับที่มีคนถามแทนพวกเราไปแล้วนะก็คือตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีการบอกไว้ใช่ไหมว่าถ้าทางทีมญี่ปุ่นกับทีมเกาหลีร่วมมือกันกำจัดราชินีได้พวกมดที่เหลือในรังเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเพราะอายุขัยมันอยู่เพียงแค่1ปีเท่านั้นแล้วตัวเบที่เป็นมดกลายพันธุ์เหมือนกันที่ไปถึงราชาแห่งอาณาจักรมดเนี่ยตัวเขาจะมีอายุขัยอยู่ที่เท่าไหร่ตัวอาจารย์ชูกงบอกว่าตัวเบเนี่ยมีความพิเศษมากกว่ามดกลายพันธุ์ปกติทั่วไปเพราะงั้นแล้วตัวเบเนี่ยจะมีอายุขัยมากกว่า1ปีอย่างแน่นอนหลังจากนั้นก็จะมีเพื่อนๆนะครับที่พยายามถามคำถามต่างๆอีกมากมายเต็มไปหมดเลยเพราะโอกาสที่ตัวอาจารย์ผู้แต่งจะมาตอบเราโดยตรงเกี่ยวกับข้อมูลข้อสงสัยที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าเวลาของอาจารย์ชูกงเนี่ยจะหมดลงแล้วครับเพราะว่าหลังจากคำถามตัวนี้เนี่ยตัวอาจารย์ชูกงก็ไม่ได้ตอบใครอีกเลยครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ตัวอาจารย์ชูกงเนี่ยได้ออกมาพูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไมเบไม่จัดการกับทีมเกาหลีเลยรวมไปถึงเนื้อหารายละเอียดปลีกย่อยต่างๆที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังสงสัยกันอยู่นะครับทีนี้เมื่อได้คำตอบมาคำตอบนี้เนี่ยก็เริ่มเอามาถูกพูดคุยในกลุ่มเว็บบอร์ดต่างชาตินะครับแน่นอนว่าเมื่อเอามาถูกพูดคุย discuss กันเนี่ยเสียงมันก็แตกออกเป็น2ฝั่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเริ่มจากทางฝั่งเห็นด้วยก่อนก็แล้วกันในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งเขาพูดประมาณว่าจริงๆในนิยายเนี่ยมันมีการพูดถึงตอนที่ชเวจองอินอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ครับแล้วเขาทำการใช้ท่าของเขาอะจัดการกับพวกมดถึงแม้ท่านี้มันไม่สามารถจัดการกับพวกมดได้ก็จริงเพราะว่าเขาอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ใช่ป่ะเขาต้องทำให้ไฟมันเบาที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แต่มันสามารถเผาปีกพวกมดได้เหมือนกันซึ่งมันคล้ายคลึงกับสิ่งที่ตัวอาจารย์ชูกงได้บอกไว้เลยนั่นคือการเผาปีกแมลงปอเขาเรียกว่าเผาจุดขายจุดเด่นของพวกมันทิ้งไปนั่นเองครับเหมือนเป็นการทรมานอะมดที่มันอยู่บนพื้นอะมันก็ได้แค่แหงนมองพวกชเวจองอินที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์แบบว่าไม่สามารถทำอะไรได้อะไรประมาณนี้ซึ่งผมคิดว่าเหตุผลอะมันค่อนข้าง support ในตัวของมันเองแล้วนะครับก็เลยมีคนเห็นด้วยอยู่ในระดับหนึ่งหรือบางคนก็บอกว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองมันเป็นความโชคดีของทีมเกาหลีสินะแต่ว่าคนที่ไม่เห็นด้วยก็มีเหมือนกันครับโดยพวกเขาก็บอกเหตุผลว่าสิ่งที่อาจารย์ชูกงพูดมามันดูมีความขัดแย้งอยู่นิดนึงในเมื่อตัวอาจารย์ชูกงบอกว่าเบเนี่ยอยากทรมานทีมเกาหลีแต่ทำไมสิ่งที่เบทำกับพวกทีมเกาหลีเนี่ยถึงบาดเจ็บสาหัสเจียนตายทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นการฉีกกระชากแขนของมาดงอุกที่ว่าถ้าไม่ได้รับฮิวก็ตายแน่นอนหรือเอาน้องชายไฮอินก็ได้ครับที่โดนซัดแขนบิดไปขนาดนั้นเนี่ยอัตราการตายแทบจะ 100% แล้วมันไม่ดูเหมือนเป็นการทรมานเลยนี่นามันแทบจะเรียกว่าเป็นการปิดชีวิตเลยด้วยซ้ำหรือบางคนเนี่ยอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเขาเป็น FC ของมินบยองกูหรือเปล่านะเขาก็ได้บอกมาว่าถ้าสมมติเบกินราชินีและได้รับความทรงจำมาจริงๆเนี่ยการที่เบเลือกที่ปิดชีพบยองกูเพื่อรับข้อมูลหรือภาษาเกาหลีเอาไปสื่อสารกับทีมเกาหลีต่อเนี่ยมันดูไม่ make sense เลยนะเพราะว่าตัวบยองกูแทบไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับการกำจัดราชินีเลยนอกจากแบบคอย buff คอย heal อยู่ข้างหลังคือไม่ได้เป็นตัว core หลักที่จัดการกับราชินีนั่นแหละครับ หรืออีกบางคอมเมนต์หนึ่งนะครับคือกูอ่านคอมเมนต์ปุ๊บกูรู้เลยว่าเป็นคนมาจากที่ไหนอะนะเขาได้บอกไว้ประมาณว่าฉันไม่เชื่อในสิ่งที่แกบอกหรอกแกก็แค่หาเหตุผลมา support ในสิ่งที่แกได้เขียนเหยียดไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดจากกระทู้ที่ตัวอาจารย์ชูกงเนี่ยได้ออกมาตอบเหล่าแฟนคลับนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสงสัยกันอยู่ผมก็คิดว่าน่าจะคลายข้อสงสัยของเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับแล้วในมุมมองของเพื่อนๆเลยครับเพื่อนๆคิดว่าคำตอบของอาจารย์ชูกงเนี่ยมันมีเหตุผล support มากพอไหมเห็นด้วยยังไงไม่เห็นด้วยยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่